สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เป็นวิดีโอที่ 3 ของ วิชาคณิตศาสตร์ 6 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเชื่อมประพจน์นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะว่าเรามีเวลาน้อยกับการเรียนในแต่ละบทนะครับ เราก็จะมาดูโจทย์ในเรื่องของการเชื่อมประพจน์นะครับ ซึ่งนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับ จนจบคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นแนวของข้อสอบ O-NET ที่จะสามารถเอาไปทำได้นะครับ อาจจะเป็นพื้นฐานนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดมาก และอาจจะไม่ได้มีความ ยากเท่ากับข้อสอบ O-NET นะครับ เพราะว่าครูไม่สามารถที่จะจับทางข้อสอบ O-NET ได้ เนื่องจากว่าเป็นปีแรกนะครับ ที่ข้อสอบ O-NET เนี่ยมีเรื่องของตรรกศาสตร์ในเรื่องของการเชื่อมประพจน์นะครับเรามาดูกันเลย ตัวอย่างบอกว่า กำหนดให้ประพจน์ P นะครับ มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ ประพจน์ P มีค่าความจริงเป็นเท็จ ประพจน์ Q มีค่าความจริงเป็นจริง ปกติแล้วเนี่ยประพจน์จะเป็นประโยคยาวๆ ซึ่งเราสามารถบอกได้ว่าจริงหรือเท็จใช่ไหมล่ะ ทีเนี้ยในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเขาก็ ให้สัญลักษณ์ประพจน์นะครับเป็นตัวอักษรตัวหนึ่งนะครับ โดยมักจะเริ่มจากตัว P นะครับ เราบอกกันมาแล้ว ซึ่งในข้อนี้ให้ประพจน์มา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยเป็นเท็จนะครับ เป็นเท็จ P ครูเขียนเป็นสัญลักษณ์นะครับ ให้ P มานะครับ เป็นเท็จ เท็จเราจะใช้สัญลักษณ์ขอโทษนะครับ เท็จเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว F ตัวใหญ่นะครับ ย่อมาจาก false ที่แปลว่าเท็จ ต่อไปครับ ให้ตัว Q มานะครับ ซึ่งมีค่าความจริงเป็นจริง ถ้าเป็นจริงเราก็จะใช้ตัว T ตัวใหญ่นะครับ ซึ่งย่อมาจาก true โจทย์ต้องการให้หาค่าความจริง การหาค่าความจริงหมายถึงการหาว่าประพจน์เนี่ยเป็นจริงหรือเป็นเท็จแค่นั้นเองนะครับ ตัวอย่างที่ 1 ครับ ข้อที่ 1 อ่านว่า P ถ้าแล้วนิเสธ Q สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆหนอนเนี่ยหมายถึงนิเสธ นิเสธไม่ใช่ตัวเชื่อม แต่นิเสธหมายถึงอะไร นิเสธเนี่ยเมื่อนำไปวางอยู่หน้าประพจน์ไหนมันจะเปลี่ยนครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อนิเสธไปวางอยู่หน้าตัว Q แล้ว Q เคยเป็นจริง มันก็จะเปลี่ยนจากจริงเป็นเท็จ เอานิเสธไปวางหน้าตัวไหนก็จะเปลี่ยนจริงเป็นเท็จ เปลี่ยนเท็จเป็นจริงนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยครับ เราก็จะเริ่มด้วยการแทนค่าจริงกับเท็จไปในประพจน์นะครับ P เนี่ยโจทย์ให้มาเป็นเท็จ เราก็ดูกันเลยนะครับ P เนี่ยโจทย์ให้มาเป็นเท็จ ต่อไปครับ เชื่อมด้วยถ้าแล้วเดี๋ยวจะงง ทำสัญลักษณ์ให้เป็นลูกศรธรรมดาไม่ใช่ถ้าแล้วนะครับP นะให้มาเป็นเท็จนะครับเชื่อมด้วยถ้าแล้วดู Q ตัวดั้งเดิมก่อน Q ดั้งเดิมเนี่ยเป็นจริง เมื่อเติมนิเสธเข้าไปก็จะเปลี่ยนจริงให้กลายเป็นเท็จกลายเป็นอย่างนี้ดูนะ Q เดิมๆแล้วเนี่ยเป็นจริงเห็นไหมครับพอเวลาเติมนิเสธเข้าไปหน้า Q เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจริงให้กลายเป็นเท็จ จากตารางที่เราเคยท่องมาในเรื่องของถ้าแล้วเนี่ยเท็จถ้าแล้วเท็จเท็จถ้าแล้วเท็จตอบอะไรครับเท็จถ้าแล้วเท็จตอบจริงเนาะ ถูกต้องไหมครับจากที่เราเคยท่องมาในตารางค่าความจริงของถ้าแล้วเนี่ยมันจะมีเท็จแค่กรณีเดียวกรณีที่จะเป็นเท็จคือจริงถ้าแล้วเท็จนะครับจะตอบเท็จแค่กรณีเดียว ที่เหลือเป็นจริงทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องท่องและทำให้ได้นะครับ ต่อไปครับข้อที่2ข้อที่2มานิเสธมาอีกละ อ่านประพจน์ก่อนนะครับนิเสธ P ก็ต่อเมื่อ Q เรามาหากันว่า นิเสธ P ก็ต่อเมื่อ Q เนี่ยอันเนี้ยทั้งก้อนเนี่ยสุดท้ายแล้วจะตอบจริงหรือตอบเท็จนะครับเรามาเริ่มกันเลย ดู P เดิมๆก่อน P เดิมๆเนี่ยโจทย์ให้มาเป็นเท็จเห็นไหมครับเมื่อเติมนิเสธเข้าไปข้างหน้ามันก็จะเปลี่ยนเท็จให้กลายเป็นจริง นะครับต่อไปเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อนะ Q เป็นอะไรครับโจทย์ให้มาเป็นจริงก็ใส่จริงไปได้เลยไม่มีนิเสธข้างหน้าเอาใหม่นะ P เดิมๆเนี่ยเป็นเท็จนะเดี๋ยวครูขยับนิดนึงนะครับ P เดิมๆเนี่ยเป็นเท็จพอเวลาเจอนิเสธข้างหน้าก็เปลี่ยนเท็จให้กลายเป็นจริงนะครับ Q โจทย์ให้มาเป็นจริงนะครับจริงก็ต่อเมื่อจริงเราเคยท่องมาแล้วในตารางก็ต่อเมื่อตารางก็ต่อเมื่อเนี่ยมันจะเป็นจริงเมื่อหน้าตาประพจน์2ตัวที่มาเชื่อมกัน มีหน้าตาเหมือนกันอย่างข้อนี้ตอบจริงเพราะว่าประพจน์ที่มาเชื่อมก็ต่อเมื่อทั้งคู่เนี่ยเป็นจริงทั้งคู่หน้าตาเหมือนกันนะครับเลยตอบจริงถ้าเท็จกับเท็จทั้งคู่ก็ตอบจริงนะครับก็ต่อเมื่อจะตอบอย่างนี้ต่อไปครับข้อที่3ข้อที่3นะนิเสธ P ถ้าแล้ว Q เรามาดูกัน P เดิมๆที่โจทย์เคยให้มาเนี่ยคือเท็จพอเวลาเติมนิเสธเข้าไปข้างหน้ามันก็จะเปลี่ยนเป็นจริงนะ P เดิมๆเนี่ยเป็นเท็จเติมนิเสธข้างหน้าเป็นจริงเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะ Q โจทย์ให้มาเป็นจริงดูกันเลยครับกรณีถ้าแล้วกรณีถ้าแล้ว จริงถ้าแล้วจริงตอบจริงเนาะจริงถ้าแล้วจริงตอบจริงมีข้อสังเกตที่ควรจำอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าจำได้ก็จะดีมากกรณีตัวเชื่อมถ้าแล้วนะครับ ถ้าข้างหลังเป็นจริงครูไฮไลท์ไว้เลยนะถ้าข้างหลังเป็นจริงคำตอบสุดท้ายจะตอบจริงได้เลยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องสนใจข้างหน้าว่าเป็นอะไรก็ได้ข้างหน้าจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จข้างได้แต่ถ้าเชื่อมถ้าแล้วข้างหลังเป็นจริงก็ตอบจริงนะครับต่อไปหรือ ข้อที่4นะครับข้อที่4 P หรือ Q อันนี้ง่ายเลยนะครับ P โจทย์ให้มาเป็นเท็จนะครับ Q โจทย์ให้มาเป็นจริงเราก็ย้อนกลับไปดูตัวเชื่อมหรือนะครับกรณีของตัวเชื่อมหรือให้เราท่องจำว่าถ้ามันมีจริงโผล่มาแค่ตัวเดียว จะมีตัวเดียวก็ได้หรือ2ตัวก็ได้ถ้ามีจริงโผล่มาแค่ตัวเดียวตอบจริงได้เลยนะครับต่อไปครับข้อที่5ข้อที่5นิเสธ Q ถ้าแล้วนิเสธ P ข้อนี้เป็นนิเสธทั้งคู่นะครับ Q ดั้งเดิมที่โจทย์ให้มาเป็นจริงนะครับพอเวลาเจอนิเสธกลายเป็นเท็จไปเลยเห็นไหม Q เดิมเป็นจริงเจอนิเสธกลายเป็นเท็จนะครับต่อไปเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะครับ P ดั้งเดิมเป็นเท็จนะครับพอเวลาเจอนิเสธก็กลายเป็นจริงหมายนะ Q เดิมเป็นจริงเจอนิเสธกลายเป็นเท็จนะครับต่อไป P เดิมเป็นเท็จเจอนิเสธข้างหน้าเปลี่ยนเป็นจริงนะครับ ดูอีกแล้วอันนี้เราได้อีกแล้วเทคนิคเมื่อกี้ที่ครูบอกไปนะครับครูบอกว่ากรณีถ้าแล้วถ้าข้างหลังเป็นจริงกรณีถ้าแล้วถ้าข้างหลังเป็นจริงสามารถตอบจริงได้เลยโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าข้างหน้าถ้าแล้วจะเป็นเท็จหรือจริงก็ได้นะครับ ต่อไปครับข้อที่6ข้อที่6นิเสธ P และ P ข้อนี้ต้องดู P ตัวเดียวนะครับ P เดิมๆโจทย์ให้มาเป็นเท็จพอเวลาเจอนิเสธข้างหน้าก็เปลี่ยนเท็จให้กลายเป็นจริงนะครับต่อไปครับเชื่อมโดยและ P ข้างหลัง P ข้างหลังครับโจทย์ให้ P มาเป็นเท็จเรามาดูคำตอบกันนะครับ กรณีและ จะตรงข้ามกับหรือ กรณีและถ้ามีเท็จโผล่มาแค่ตัวเดียวเห็นไหมมีเท็จโผล่มาตัวเดียวก็สามารถตอบเท็จได้เลยโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าจะมีจริงหรือไม่แต่ถ้ามีเท็จโผล่มาตัวเดียวก็ตอบเท็จได้เลยมันจะตรงข้ามกับหรือเมื่อกี้ข้อที่4เห็นไหมกรณีหรือเนี่ยถ้ามีจริงโผล่มาตัวเดียวเนี่ยตอบจริงได้เลยนะครับ สำหรับตัวอย่างที่2นะครับก็ จะเป็นโจทย์ที่มีความ ยากขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะในเรื่องของการเชื่อมประพจน์นะครับโจทย์บอกว่า กำหนดให้ P และ Q ข้อนี้มี3ประพจน์นะครับมี3ประพจน์ กำหนดให้ P และ Q เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงนะครับพอเวลาโจทย์ให้มาเป็นข้อความอย่างนี้ก็พยายามเปลี่ยนให้เป็น สัญลักษณ์ก่อนนะครับ โจทย์ให้ P และ Q เป็นจริงแสดงว่า P ก็เป็นจริงนะครับโจทย์ให้ Q ก็เป็น จริงนะครับ ต่อไปครับ R เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็น เท็จนะครับ ให้ R มามีค่าความจริงเป็นเท็จ นะ P เป็นจริง Q เป็นจริงนะครับแล้วก็ R เป็นเท็จ โจทย์ต้องการให้หาค่าความจริง หาค่าความจริงของข้อ 1 กับข้อ 2 เรามาดูทีละข้อนะครับ ข้อนี้มีความยากตรงที่ว่ามันมีประพจน์เยอะขึ้นนะครับ มีประพจน์ 3 ตัวเห็นไหมครับ มีประพจน์ P Q แล้วก็ R นะ ทีนี้ พอเวลามันมีประพจน์เยอะที่สำคัญโจทย์ข้อ 1 นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า นอกจากมีประพจน์เยอะแล้ว ก็ยังมีตัวเชื่อม มากกว่า 1 ตัวเห็นไหมครับ มีตัวเชื่อมมากกว่า 1 ตัว ข้อที่ 1 มีตัวเชื่อม 2 ตัวครับ ตัวเชื่อมแรกก็คือถ้าแล้วนะครับ อีกตัวเชื่อมก็คือและ นะ ทีนี้เราจะทำอะไรก่อนดี ยึดหลักการทางคณิตศาสตร์ง่ายๆเลยครับ หลักการทางคณิตศาสตร์บอกว่าต้องทำในวงเล็บให้เสร็จเสียก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มทำในวงเล็บก่อน ในวงเล็บเนี่ยบอกว่า Q และ R เห็นไหม Q โจทย์ให้มาเป็นอะไรครับ Q โจทย์ให้มาเป็น จริง อย่างนี้นะ ต่อไปครับ R โจทย์ให้มาเป็น เท็จ ให้จริงกับเท็จมาแบบนี้ เราจะเคลียร์ในวงเล็บให้เสร็จก่อน จริงและเท็จเราท่องมาแล้วนะครับ ตารางค่าความจริง จริงและเท็จ กรณีของและ กรณีของและ ถ้ามีเท็จโผล่มาแค่ตัวเดียวที่เราเคยท่องนะครับ กรณีของและ ถ้ามีเท็จโผล่มาแค่ตัวเดียว เราจะตอบเท็จ ได้เลยนะครับ กรณีของและถ้ามีเท็จโผล่มาตัวเดียวได้เลย เพราะฉะนั้นกรณีนี้เราก็ทำในวงเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ แต่โจทย์ข้อนี้ยังไม่เสร็จเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำ P เลยเห็นไหม เมื่อทำในวงเล็บเสร็จเรียบร้อย เราก็จะดึง P ลงมาทำทีหลังให้มันตรงกันนะครับ ดึงลงมาทำให้มันตรงกัน เราก็ดูครับว่า P เนี่ยโจทย์ให้มาเป็นอะไร P เนี่ยโจทย์ให้มาเป็นจริง เห็นไหมมีจริงในวงเล็บที่เราทำได้คือเท็จ อ้าวขาดตัวเชื่อมอยู่ไหน ตัวเชื่อมที่เรายังไม่ได้ทำก็คือ ถ้าแล้วเห็นไหมครับ เราก็ดึงถ้าแล้วลงมา อะไรที่ยังไม่ได้ทำก็ดึงลงมาทีหลังนะครับ ไม่ใช่ดึง P ลงมา เราต้องหาก่อนว่า P เป็นอะไร โจทย์ให้มา P เป็นจริง ก็ดึงจริงลงมา ทีนี้เราก็ท่องอีกครับ ในกรณีของถ้าแล้ว ถ้าแล้ว หน้าจริงหลังเท็จ จริง ถ้าแล้วเท็จ ตอบ เท็จ เพราะถ้าแล้วมีเท็จแค่กรณีเดียว ก็คือกรณีหน้าเป็นจริงแล้วก็หลังเป็นเท็จ เรามาดูข้อที่ 2 ต่อนะครับ ตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 ข้อที่ 2 ย่อยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เรารู้แล้วครับว่าโจทย์ให้ P เป็นจริง Q เป็นจริง แล้วก็ R เป็นเท็จ เรามาหากัน สำหรับกรณีข้อที่ 2 เนี่ย โจทย์ให้มา 3 ประพจน์อีกแล้วเห็นไหมครับ ประพจน์แรกคือนิเสธ P ประพจน์ที่ 2 คือ Q ประพจน์ที่ 3 คือ R โจทย์ให้มา 3 ประพจน์นะ แล้วก็โจทย์ให้ตัวเชื่อมมา 2 ตัวก็คือถ้าแล้วกับหรือนิเสธนี่ไม่ใช่ตัวเชื่อมนะครับ แต่ปัญหาในข้อนี้ที่ไม่เหมือนข้อ 1 ที่ผ่านมาก็คือว่าอะไรนะ คือว่าไม่มีวงเล็บ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีวงเล็บเนี่ยเราจะทำอันไหนก่อนก็ได้ หรือเราจะทำไปพร้อมกัน 3 ตัวเลยก็ได้ อย่างข้อ 1 ข้างบนเนี่ยโจทย์ให้วงเล็บมาเนี่ยเราก็จะต้องทำในวงเล็บให้เสร็จสิ้นเสียก่อน แล้วค่อยทำข้างนอกวงเล็บนะครับ แต่ว่าข้อ2เนี่ยโจทย์ไม่ได้ให้วงเล็บมาแล้วให้มา 3 ประพจน์เนี่ย แสดงว่าเราสามารถที่จะทำ อันไหนก่อนก็ได้นะครับเรามาดูกันนะครับ เราก็เริ่มทำพร้อมกันเลย 3 อัน ดูหาทีละอันนะครับ นิเสธ P ดูนิเสธ P ครับ P เดิมๆเนี่ยโจทย์ให้มาเป็นเท็จเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนิเสธ P ก็จะกลายเป็นP เดิมๆโจทย์ให้มาเป็นจริงขอโทษครับ เพราะฉะนั้นนิเสธ P ก็จะกลายเป็นเท็จ เพราะนิเสธเปลี่ยนจริงเป็นเท็จ เปลี่ยนเท็จเป็นจริงนะครับ ได้แล้ว1ตัว ต่อไปครับ ได้นิเสธ P แล้วมาดู Q ต่อ Q โจทย์ให้มาเป็น จริงนะครับ สองตัวก่อนก็ได้ 2 ตัวก่อนเดี๋ยวก็จะงงนะครับ เราก็เอา2ตัวนี้มาเชื่อมกันด้วยก็ ต่อ เมื่อนะครับ ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อ เห็นไหมเท็จก็ต่อเมื่อจริงดูครับเท็จก็ต่อเมื่อจริง กรณีก็ต่อเมื่อถ้า 2 ตัวที่มาเชื่อมกันหน้าตาไม่เหมือนกันตอบเท็จได้เลยนะครับ ตอบเท็จได้เลย เท็จก็ต่อเมื่อจริงตอบเท็จ แต่ถ้าจริงก็ต่อเมื่อจริง หรือเท็จก็ต่อเมื่อเท็จหน้าตาเหมือนกันก็ตอบจริงนะครับ ทีนี้เมื่อทำข้างหน้าเสร็จอย่าลืมยังมี2ตัวนี้ยังไม่ได้ทำเห็นไหมครับ ก็คือหรือ r เพราะฉะนั้นเราจะดึงหรือ r ลงมาทำข้างล่าง มาทำกับ f ตัวนี้นะครับ ดึงหรือลงมาปุ๊บ ดึง r ลงมา แต่ดึง r ลงมาไม่ได้ เราต้องหาก่อนว่า r เนี่ยเป็นจริงหรือเท็จนะครับ ซึ่งโจทย์เนี่ยให้มาแล้ว โจทย์ให้ r มาเป็นเท็จนะครับ r มาเป็นเท็จ ดึงลงมาทำให้มันเท่ากับ f ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ละ เราก็จะได้แล้วว่าเท็จ หรือ เท็จ กรณีหรือ ถ้าไม่มีจริงอยู่เลยตอบเท็จ เห็นไหมครับ ข้างหน้าก็เป็นเท็จ ข้างหลังก็เป็นเท็จ จะตอบจริงได้ยังไงก็ตอบเท็จไปนะครับ